สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ พามา พูดถึง หนุมานประสานกาย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ บอกกับเพื่อนๆว่า แขนของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ได้โดนตัวล่านที่ร่วงลงมาจากยอดไม้นะคะ ทำให้แขนผุพองในคลิปที่แล้วนะคะ แล้วบ้านไร่วังพยอมก็ใช้ใบหนุมานประสานกายนี้โขลก แล้วก็พอกนะคะ เพื่อให้การผุพองและอักเสบ ยุบลงนะคะ แล้วก็มีสมุนไพรอีกตัวหนึ่งก็คือว่านพันงูนะคะ ที่เอามาพอกทำให้แผล ที่ผุพองขึ้นมายุบ ลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการทดลองระหว่างสมุนไพร2ตัวนะคะ แล้วบ้านไร่วังพยอมก็จะให้ดูบาดแผลที่บ้านไร่วังพยอมได้ โดนตัวล่าน ร่วงลงมาเกาะแขนนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือต้น หญ้าพันงูนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมก็จะเรียกว่านพันงูที่จริงเรียก ว่านก็ไม่ถูกนะคะตระกูลว่านก็คือต้องมีหัวนะคะ แต่นี่เป็นลำต้น ก็เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่ดอกของเขานี้เกาะเสื้อผ้า หลายๆคนถ้าเป็นชาวไร่ชาวนาเขาก็จะไม่ชอบนะคะ แต่เป็นสมุนไพรที่เป็นชั้นเลิศเลยนะคะสำหรับเรื่อง โรค เริมงูสวัดไฟลามทุ่งขยุ่มตีนหมานะคะ ใช้ใบนี้โขกกับเหล้าขาวได้ผลดีนะคะ ส่วนโดนตัวล่านก็เหมือนกันนะคะ ใช้ได้ผลเหมือนกันก็คือ อันนี้ก็จะเป็นการรักษาบาดแผล ให้แห้งแล้วก็หายไวที่สุดนะคะ บ้านไร่วังพยอมทำแค่3วันนะคะ แผลก็ หายนะคะ เป็นแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่โดนตัวล่านนะคะ จะผุพองออกมามาก ถ้าเพื่อนๆได้ดูในคลิปที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เพียง3วันเท่านั้นนะคะ จากวันแรกเลยใช้หนุมานประสานกายแบบนี้นะคะ โขลกเพื่อลดอาการอักเสบที่บวมแดงระเห่อแล้วก็เจ็บปวดมากๆนะคะ พอมาวันที่2ก็มาใช้ ต้นนี้นะคะ เพื่อรักษาบาดแผลที่ผุพองนะคะ ให้ยุบเลยนะคะ ที่เขาจะมีน้ำใสๆอยู่ ในแผลนะคะ ยุบลงแล้วก็แห้งเลยนะคะ ภายใน3วันแหก็จะแห้งเป็นแบบนี้นะคะ พอดีบ้านไร่วังพยอม ก็ กว่าจะได้ลงคลิปมานะคะตอนนี้ก็หายแล้วนะคะ เพราะว่า ถ่ายทำไว้ก็ ต้องรอเวลาลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะเพราะถ่ายล่วงหน้าไว้นะคะเพราะบางช่วงบ้านไร่วังพยอมก็ จะไม่มี เวลาที่จะถ่ายคลิปนะคะเพราะว่างานเยอะ มีงานอื่นเข้ามาแจมด้วยอยู่บ่อยๆนะคะก็จะใช้พืช2ตัวนี้นะคะ ส่วน ต้นหญ้าพันงูนี้นะคะก็จะผสมกับโขลกและผสมกับ เหล้าโลงนะคะหรือเหล้าขาวที่เขาเรียกกันนะคะ แล้วก็เอามาพอกที่แผลนะคะ ถ้าจะให้ดีก็หาผ้าอะไรโปะแล้วก็หาผ้าอะไรพันทับไว้นะคะ3 วันแผลจะร่อน หายสนิทเลยนะคะ ก็จะมาได้เป็นแบบนี้นะคะไม่เจ็บไม่แสบไม่ปวดไม่ร้อนแล้วนะคะ ก็รอเป็นแผลเป็นจนกว่าเนื้อจะหายดีหนังจะหายดีเป็นปกตินะคะ ถ้าแผล ตอนนี้ก็ยังตึงๆอยู่ก็ ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวก็สกัดเย็นหรือจะใช้ออยล์ก็ได้นะคะเพราะบางคนก็แพ้ เอามาทารอบๆเพราะผิวหนังของเขา อันนี้ก็บอกได้เลยนะคะว่าผิวหนัง อันนี้ คือผิวยังอ่อนนะคะ คือหนัง ผิวหนังของเรานี้เมื่อ ผิวเก่าโดนไหม้ไปจากตัวล่านนะคะเมื่อเขาหลุดลอกไป เขาจะสร้างผิวใหม่ขึ้นมาได้เร็วมากๆนะคะ แล้วก็ หนังก็จะอ่อนเราก็จะใช้น้ำมันคอยชโลมไว้ไม่ให้ผิวแห้งนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักสรรพคุณของสมุนไพร2ตัวนะคะ คือต้น หนุมานประสานกายแล้วก็ ต้นหญ้าพันงูนะคะ ที่เป็นสมุนไพรรักษาได้จริงนะคะ จากประสบการณ์ของบ้านไร่วังพยอมเองนะคะจะมีคนหลายๆคนมาพูดนั่นนี่นะคะอันนี้ต้องคงจะต้องต่อต้านกันนะคะว่าแล้วคุณเคยใช้หรือเปล่า นะคะ ฉะนั้นก็ถ้าใครคิดจะต่อต้านเรื่องสมุนไพร ก็คงพูดกันยาวนะคะเพราะว่านู่นนี่นั่นคุณไม่ได้ใช้คุณก็ พูดไม่ถูกหรอกนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ